จับลอก
อะไรนะ
จับลอกจับหน้าละจับลอกจับลอกวัด
หนูต้องปรับก่อนไหมคะ
จับนี่ก่อนวัดเนี่ยจับนี้พ่อสอนลูกนะลูก ไม่ผิด เดี๋ยวเช็คเบรกให้ โอเคอ่ะ มีไหมคะ
มีค่ะมี
ทำเหมือนปลามันจะหลุดไปแล้ว
นี่คือหมวกฟีสีชมพูเหรอที่เฟิร์นใส่อะ
มีคนขอเฟิร์นไหม
ไม่มีนะคะ
ก็ไม่อยากได้กันใช่ไหม น้องใหญ่ไหมคะ
ใหญ่ค่ะใหญ่แล้ว
น้องปลาอะไรคะ
ยังไม่เห็นค่ะ
ยังไม่เห็นเลย
ลองคิดดูลองคิดดู
ไม่ตะโกกก็
ไม่ตะโกก็ตะเกียบอะครับ แต่ดูน่าจะยี่สกไทยนะเนี่ย หัวทิ่มๆ แต่ว่าเขาเยอะกันแบบว่าอารมณ์มารวยเด็กนะฮะ
ปนายโก
น่าจะเป็นปุ้มปุ้ยมั้งครับ โอ้เกี่ยวข้างไปเลย โหดร้าย เบ็ดมันไวมากนะครับ
โอ้เกี่ยวคีบด้วย
ยกก็ได้ยกคันยกคันขึ้น
รอจังหวะไหลเข้ามาครับ
โอ้น้อง
โอ้โหแต่ก็พี่เกอร์นะเบ็ดเขาไวมากจริงๆนะฮะ
หย่อนสาย
เป็นบอกเป็นเบ็ด BKK โอ้โหหัวโตเลยเว้ย ปุ้มปุ้ย
ปุ้ยครับ